มาหน้าเสา วันที่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จอเบิ่งมินิมาหลายมื้อแล้วก็เออ เขาก็รู้สึกว่า เงิน วิทหอยวิทปูแน่แล้วล่ะ เริ่มเหี่ยวเริ่มเตะคอไปแน่พอด้ามพอดี ซื้อปุ๋ยมัดกระสอบหนึ่ง <laughs> จักหน่อยก็ขึ้นว่ากันได้เงินก็จังละหามาซื้ออีก เห็น มีซื้อคือขมานมี จ้างมีเตะคอ เป็นกองกองแกงแงงอยู่กันได้ปุ๋ยเสื้อคือคือไข่แน่ <laughs> นี่คือข้าวเจ้านี่ข้าวเจ้าเฮือทัดโหย ก็ สลาเพิ่นกำลังขึ้นเดี๋ยวนี้จะรู้สึกว่าค่อนข้าง สมบูรณ์ในอยู่จังน้อยแต่เฮือนี้มีท่านได้ใช้มีเสื้อท่านเสื้อปุ๋ยอยู่ คาดว่ามันละเป็นน้ำปุ๋ยจะ เฮือกลาง นี้ ครับ เฮือนาเถียงนี้ ล้นลงมาเสื้อ มันก็เลย เบิ่งคือขมันคือขมันเข้าถือปุ๋ยเอาเดี๋ยวเบิ่ง ก็เหี่ยวขึ้นเริ่มเหี่ยวขึ้นเริ่ม เป็นกกเป็นก่อละ คาดว่า สิงหากันยา เต็มเดือนกันยานี่ก็คือละ เต็มกกเต็มก่อละ นี่จักหน่อยนี่ก็ เริ่มเก็บน้ำเก็บในตึงเสื้อเต็มที่ <laughs> จบคลิปตัวนี้ละ